คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แอดระเด่น นกตาทิพย์ ซื้อหวยยังโยม มหาลาภ 1 กรกฎาคม 2565 สวัสดีครับ ปลาทูหวยเด็ดนะครับ 1 กรกฎาคม 2565 มหาลาภงวดนี้ให้วิ่ง 8 ล่าง 2 ตัวมี 58 08 57 และ 07 นกตาทิพย์ 2 ตัวบนแอดให้วิ่ง 6 2 ตัวมี 61 64 65 และ 69 แอดหนุ่มงวดนี้บนให้วิ่ง 5 เจ้าขุนทองงวดนี้ให้วิ่ง 8 2 ตัวมี 82 กับ 83 โค้งสุดท้าย 3 ตัวบนให้วิ่ง 5 กับ 8 2 ตัวล่างให้วิ่ง 4 กับ 9 3 ตัวบนมี 954 257 084 และ 687 2 ตัวบนมี 51 54 56 57 81 84 86 55 และ 88 2 ตัวล่างมี 42 43 45 48 92 95 98 44 และ 99 ครับ แอดระเด่น 2 ตัวล่างงวดนี้ให้วิ่ง 7 กับ 8 2 ตัวล่างมี 70 72 75 80 82 และ 85 ครับ ต่อมาครับ ของซื้อหวยยังโยม ฉบับแรก 3 ตัวมี 914 กับ 140 2 ตัวมี 14 40 และ 09 ซื้อหวยยังโยม ฉบับที่ 2 3 ตัวบนมี 917 172 2 ตัวมี 17 72 และ 25 ครับ ผมขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆ ท่านด้วยนะครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตาม ครับ คลิปปลาทูก็จบลงแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ